กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ วันนี้ก็ หลังจากเมื่อเช้านะครับถวายพระพรนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอสิบแล้วนะครับ ก็ลงมาทำกิจกรรม ปล่อยปลาเนาะ
ไอ้บอมเจ้ายับ
เป็นกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็นหนึ่งในกิจกรรมของ นะครับ
ยับไปเลยเจ้ายายาน
โรงเรียนอัสสัมชัญนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญเทคนิคนครพนมนะครับ
ถ้าตัวเข้าไปน้ำกัน
โดยมีคุณครูนะครับ เป็นผู้ควบคุมนะครับ
บ่ต้องยานบ่ต้องยานเขาลูกผู้ชาย บ่ต้องยาน
มึงบ่เชื่อใจหมู่มึงบอกเออหมู่มึงเป็นคนเฮ็ดไหน
โอ้บ่ไปละเซอร์เซอร์เอาเล่นเล่นเล่นไอ้เซอร์
เอาเร็ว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 เสือ เอาเร็ว
โอ้บาป
นี่ก็เป็น
ตาย
ลูกเสือเนาะ
ตายป่า
วันเดียวจบนะครับ ได้ทั้งรอดอรอดอรอดอปล่อยยังรอดอรอดอปล่อยยัง
เซอร์
รอดอปล่อยยังครับ
เอาเราดอไม่ลงปล่อยเหรอ
ปล่อยแล้วเหรออวทอวทปล่อยยัง
อันนี้ปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งคางไม่ดำนะครับอันนี้
โอ้โหเกือบตกออกข้างล่างเนาะ อันนี้บ่อละกี่ตัวครับสองร้อยอ่ะ บ่อละสี่บ่อละห้าร้อยตัวนะครับ เอาเลยไหมอาจารย์ จะลงบ่อไหน
เอาไม่ไกล
<laughs> โอ้
เอาระบ่อนี่เดสั
มันเหลือไงมึงไม่เขามันเหลือเนี่ย
ไม่ไม่ไม่แล้วนี่แหละอันนี้ปล่อยหรือยัง ปลาเหลือป่ะนี่
ไม่เหลือมึงพูดออก เหลืออะไร
ปลาเหลือเดี๋ยวเอาไปขึ้นรถรถทองจอดอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ซีเรียส ตัดออกเอา
ไม่ตัด อันนี้ปลาอะไรครับปลาเข่งป่ะ
ปลาหมอ
ปลาด็อกเตอร์ครับ
เป็นยัง
เป็นหมอครับ
อ่ะ
เจ้าครับนักเรียนเป็นไข้นี่คือมาที่นี่แล้วจะหายเลยใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
เสื้อไทยคอนเทนต์เดี๋ยวผมไปเอาแหมาเขา เทป่าปูกวานแหครับ เอาบอเสื้อ
เอาเร็วเร็วเร็วกูจะข้ามไปเลยนะนี่ยุงกัดนี่นะ บ่อแรงมาเสียกยาดอกบัวไทยไปเลย
เอา
โอ้แฟงเอ๋ยวางมันดีๆมึงกับไปไทยกันได้เด้อ มันคือลายถุงได้อยู่นี่
เอาเสื้อมองนี้ปลาปลาเข็งนะครับ
อันนี้อันนี้ปลาเข่งไหน
นี่มึงต้องมานี่ปลาดุกนี่ กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ชีวิตครีเอเตอร์มันเป็นแบบนี้นี่เองหนอ
เอาละครับ
จะเห็นคนตกน้ำอันนี้นะ
เรามีแต่สาวน้อยตกน้ำนะครับต่อไปผู้กำกับลูกเสือตกน้ำนะครับ พี่ปอแม่นนะครับเดี๋ยวผมเอาไม้ให้ครับ
ไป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 ฟ้าลงเร็วๆ
แฟรงค์เอาลงไหน
อิ่มลงมาซะเลยเนาะ
ระวังระวัง โอ้ยผู้กำกับนี่ เป็นตาตกน้ำฮะ
ยิ้มเหมือนมิจฉาชีพครับหนึ่งสอง
เอาเร็วๆลายช็อตแล้วไป ลายช็อตแล้วไปแล้วเร็ว
ไปช่วยสาธิตให้หน่อยครับ ยิ้มยิ้มยิ้มแบบมิจฉาชีพ